เช้าตรู่ของวันที่ 1 มกราคม 2567 แล้ว พวกมึงไอ้คนในกรมบังคับคดี ในกระทรวงยุติธรรม ในสำนักงานที่ดิน ในกรมที่ดิน ในกระทรวงมหาดไทย ในธนาคารกรุงไทย ในสตช. ในปปช. ในปปท. ในผู้ตรวจการแผ่นดิน ในผู้ตรวจเงินแผ่นดิน ในทำเนียบรัฐบาล คิดออกหรือยังว่าวันนี้ ปีใหม่นี้ พวกมึงจะทำความชั่วร้ายเร็วทรามอะไร เพื่อให้ครอบครัวมึงโคตรเหง้ามึง มั่งมีศรีสุข มีความกินดีอยู่ดี ไอ้สัตว์ บอกกูได้หรือไม่